สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกคนครับ แซ่บแซ่บ มาดักปลาซิวครับ พาน้องสาวมาด้วย นี่ อันนี้ก็หกโมงแล้วครับ หกโมงแล้วดวงอาทิตย์มันจะลงแล้ว นี่ตะข่ายสอง ไม่ถึงสองเซนหรอก เซนห้า ประมาณเซนห้า ดักไปแล้วหนึ่งหลัง หนึ่งเซน อันนี้เซนห้าครับ หนึ่งจุดห้า ไป เดี๋ยวจะดักก่อนครับ ดักแล้วครับ นี่ ไปทางนู้นดูปลาซิวมันขึ้นครับ นู่นดูปลาซิว นี่ ปลาซิวหรือปลากระดีก็ไม่รู้ครับปลาซิวด้วยครับปลากระดีด้วย โอ้ เก็บผักบุ้งไฟแดงนู่นฝั่งนู้นด้วย ยอดอ่อน ยอดสวยๆแล้วครับ ดักก่อน บันนี้เราเส้นเตี้ยนั่งไงเขาเลี้ยงเป็ดนั่นนะ ตรงแถวนี้ ดูดูมันขึ้นครับ เอฟ ซี ทุกคน นี่เต็มเลย สงสัยติดละมั้ง ต้องติดตามครับ เดี๋ยวดูฝั่งนี้ก่อน ฝั่งนี้ด้วยนี่ ฝั่งนี้ก็ดักฝั่งนี้ เอาไปทำกับข้าวเย็นกันนี่
อาปอน
หาอยู่หากินแบบบ้านๆง่ายๆ
เจ็ด
ไหนแคบๆยังไง
เอาเอาไปนั่น
ฮะ ไหนแคบๆยังไง
ดง
ครับผม
หายแม่หายแด
ใช้แมสด้วยปิดด้วย เออปิดด้วยเออ เออโควิดมันไม่อยู่ตามทุ่งนาหรอกนะ
อาปอน
ไป
ลูก
ตามครับ
เกะ
ดวงอาทิตย์ลงแล้วนู่น ครับ เอฟ ซี ทุกคนครับมากินเก็บเก็บมะระด้วยด้วยกันครับนี่ มะระขี้นกครับ วิธีการเก็บก็ประมาณนี้แหละครับเนี่ยเก็บตอนเย็นๆใบหดๆเหี่ยวๆอย่างนี้ครับ เก็บตอนเช้ามองไม่เห็นหรอก ใบเขียว ตอนเย็นๆมองจะมองเห็นครับใบหดเหี่ยวอย่างเงี้ย นี่ ลูกกำลังเหมาะเลยครับกำลังกรอบๆเลยนะ เขาเรียกว่ามะระขี้นก มะระขี้หนู <laughs> อันนี้สุกแล้วเนาะ ไหน บังเอิญเห็นเนาะ มีคนอื่นเขามาเก็บด้วยแล้ว
อาบาน
เอฟ ซี เอฟ ซี เขามาเก็บด้วย ตอนนั้น เก็บไปเรื่อยๆครับ
อาบาน
เห็นไหม
ตาม
โอ้นี่ นี่ กำลังเหมาะแล้วเนี่ย หลานก็เรียกไม่หยุดเลย เก็บไปเรื่อยๆครับ ค่ำแล้วมาดักปลาซิวด้วย กล้องมันก็จะชัด นี่ชัดแล้วไหมชัดไหมนี่โอ้หล่น ไหนตกไปตรงไหน เขียวๆด้วยเนาะ ตกแล้วมองไม่เห็นเลยเขียวอ่ะนี่ครับ มองหายาก มองหายากครับเนี่ย นี่ด้วย ถ้าหาเก็บเก็บตอนเช้าเก็บยากครับ เก็บตอนเช้า ต้องเก็บตอนเย็นๆใบจะหดจะเหี่ยวอย่างเงี้ย มันจะเห็นลูกมัน นี่ นี่กำลังกรอบๆเลย ไม่มียาฆ่าหญ้ามั้งช่วงนี้เขาไม่ได้ทำนาโอ้ แต่ตรงนี้ตรงนี้เขาไม่ได้ทำนากัน ก็ทำ ทางโน้นครับ ทางที่มีน้ำนะ ได้เยอะแล้วครับเดี๋ยวจะเก็บเยอะๆก่อน อัปเดตให้ดูอีก นี่เห็นแล้วก็เก็บเลย นี่ ลูก กำลังพอดีคำ นี่ ไปมาไปมาเก็บที่เดิมๆเนาะ <laughs> มองไม่เห็นหรอมองยากเนาะ นี่ครับ นี่ด้วย โอ้ ยิ่งเห็นยิ่งเยอะนี่ โอ้ โผล่โผล่มา โผล่มาเรื่อยๆได้ยินว่า ผมบ่นมั้ง เริ่มโผล่ ออกให้เห็นเนี่ย เนี่ย เนี่ย โอ้ นี่ด้วย โอ้ มาเก็บด้วยกันครับ เอฟ ซี ทุกคนครับ นี่ ไปไปตามครับ โว้ยโน เลือกอะไรกันนักกันหนาเนาะ อาคีปลาทู
อาเมตานะ
<laughs> ไหน
เก็บนะ
โอ้ยเอาทิ้งทำไม เก็บเอาโยนทิ้งให้ลุงเก็บได้ไง เอาเก็บเก็บ ใส่ดิจับแล้วเดี๋ยวตก เดี๋ยวลุงจะเก็บมะละขี้นกก่อน เก็บกู้กันเลย ค่ำแล้ว หลานก็ งงแง วน มันครับโอ้ตัวแรกแห้งมัน
น้อง อาปาน อาปาน
จะลากมาได้มัน
เอาไง
โอ้มาตก หลุด ติดแต่หัว ตะข่ายมันเล็ก มาแล้วมาแล้วมาแล้วเฮ้ย พอได้ก้อยไปได้ปนเยอะนี่ ปนหมกเยอะ นี่ เอฟ ซี ทุกคนนี่ ดูดิดูดิ ดูดินี่ ดู ปลาซิวปลาซิวนี่นี่ปลาซิว โอ้ มาแล้วครับปลาซิวไซส์ใหญ่ๆเลยครับเนี่ย ไข่ไข่เนี่ยไข่เต็มท้องเออ ไข่เต็มท้องแล้วครับ นี่ ถ้ามาตอนโน้นก็ตอนกลางวันนู่นนู่นนู่นจะหลุดด้วย นู่นนู่นจะหลุดเร็ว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 จะหลุดนี่ อู้ปลาอะไรวะเนี่ย ไม่ใช่ปลาซิว มันเหมือนปลาอะไรวะอยู่ในขวดน้ำปลานั่นแหละ <laughs> โอ้นี่ปลาซิวตัวจริง นี่ปลาซิวตัวจริง เอฟ ซี ทุกคนนี่ ถ้าใส่ตอน กลางวันมันคงจะดีนะ เอาน้ำนัวมา มาฟางใส่ให้มันมีกลิ่นหน่อย นี่ แค่มา ทดสอบ ตะข่ายรุ่นนี้อู้ หากินง่ายจัง <laughs> พอได้ปนแล้ว เอฟ ซี ทุกคนนี่ เห็นนี้ก็พอได้ปนแล้วนี่ ไปตามหลังที่สองครับ หลังที่สองครับ หลุดยังฝั่งโน้น
หมดแล้ว
หลุดอู้หลุดโอ้ มาติดตีหัวครับนี่นี่นี่มาดูฝั่งนี้อู้ ชัดไหมมุมนั้นอ่ะ อู้ อู้ เอฟ ซี ทุกคนลากมาได้ไหมเนี่ย โอ้โอ้ โอ้ โอ้หยาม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 อีกแล้วนี่ โอ้ โอ้ โห มาดักปลาซิวด้วยกันครับ เอฟ ซี ทุกคนปูนะโอ้ขาดหมดแล้วตะข่าย โอ้ดักแค่ชั่วคราวพออยู่พอกินครับแน่ ดักปลาซิว อี พี นี้ก็ เด็ดจริงๆครับเนี่ย โอ้โห เนี่ยไซส์ใหญ่ๆปลาซิวขาวครับ เนี่ยเขาเรียกว่าปลาซิวอะไรวะ มันขาวปลาซิวขาวเหรอเนาะ ปลาซิวบ้านเฮาล่ะครับ อีสานบ้านเฮาเนี่ย แต่ก่อนแต่ เฮาเป็นเด็กก็ หากินจังซี่แล้วครับเนี่ย เอาตะไคร้อันหนึ่งไปลาก กับ อีพ่อ <laughs> ไปลากเอาตอนแดดร้อนๆ ลากเอา อันนี้ตอนเย็น พอได้อยู่ครับเนี่ย เออ ช่วงน้ำมันลดแห้งช่วงฤดูนี้แหละครับ ปลาซิวมันจะไข่เต็มท้อง ช่วงฤดูแล้ง ช่วงเดือนสามเดือนสี่นี่แหละ ปลาซิวไข่เต็มท้องเลยช่วงนี้ นี่อู้ อู้คักอีหลีคักขนาด แซ่บๆอีกแล้ว เอฟ ซี ทุกคน มุมนี้มันจะชัด เออจะได้ไม่ย้อนแสง นี่ <laughs> ปกคลิป สวยไหม เออมีแต่ปลาซิวล้วนๆเลยครับ <coughs> หลังแรกมีแต่ปลากระดีปลาอันนั้นมันกวนก็เลยปลาซิวมันจะ ปลาซิวมันอยู่ฝั่งนี้เนาะ มันมีป่าด้วยนี่ นี่นี่มันอยู่ตรงนี้แหละ เป็ดมันมาเข้าไปกินไม่ได้ แต่ก่อนเขาเลี้ยงเป็ดตรงเนี้ยไป เรียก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 เราโมโหเนาะ ดูนี่ครับหลังนี้ไม่กี่ตัวเองเนี่ย นี่ครับได้ไม่กี่ตัวเอง อันนี้ก็ผักบุ้งไฟแดงครับ
อาปาน
เก็บมาละไปด้วย ไปกลับบ้านเรา ไว้อย่างนี้แล้วเนาะ กด subscribe แล้วกดกระดิ่งด้วยครับไปแจ้งเตือนรับชม คลิปต่อๆไปครับ สำหรับคลิปนี้ก็จบไปสักนี้นะครับ ดักปลาซิวเอาตะข่ายมาดักปลาซิว ก็ได้ผลจริงครับ ตะข่าย อันนี้ตะข่ายหนึ่งเซน อันนี้หนึ่งเซนห้า ฮู ตกรถไป พอแล้ว บ๊ายบาย
บ๊ายบาย